สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ละกะป่าสบโชคค่ะท่านผู้ชม ก็คือ ทางช่อง YouTube เขาจะมีสองช่องค่ะ <coughs> โอ้ยสะอือค่ะ <laughs> จะมีสองช่องคือเจ๊เอี้ยง Channel ละกะ ลุง ละกะลุงเล่ค่ะ หรือว่าประสบโชคประสบโชคค่ะ ประสบโชค ทางช่องประสบโชคค่ะท่านผู้ชม ก็คือแนวทางทางช่อง YouTube เขากับมื้อนี้ก็จะเป็นส้มตำลาวค่ะส้มตำลาวหรือว่าลาวพัฒนาลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแอดลงไปเนี่ยคือสายเด่นสายวิ่งสายรูดนี่คือผ่านจะบ่ผ่านแค่จับคู่และก็ตารางค่ะท่านผู้ชม จับคู่นี่สองวันละส่วนสายตารางในมือหนึ่งค่ะ วันหนึ่งแอดก็อยากนำเสนอเป็นแค่แนวทางค่ะท่านเป็นแค่แนวทางแอดอยากให้เอาไปเป็นสูตรเปรียบเทียบชนกับของตนเองค่ะ ของตนเอง ท่านใดที่มีสูตรแล้ว <coughs> เพราะว่าบางคนที่เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็จะบอกว่า ทำเอง มีสูตรเอง แต่ว่าเขามาเบิงเจ๊เอี้ยงเนี่ย เขามาเบิงแค่ว่าอยากเบิงเด่นเรามันชนของเขาตัวใดชนตัวใดแล้วก็จะไปวิ่งรูดตัวนั้นคำที่เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมคำที่เพิ่นคอมเมนต์มาแอดก็ยินดีค่ะยินดีเพราะว่า แอดก็เฮ็ดแนวทางเนาะก็อยากให้เอาไปเปรียบเทียบชนอยากให้มีประโยชน์ค่ะอยากให้มีประโยชน์ว่าซื้อได้อยากให้มีประโยชน์เนาะ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะว่าเป็นกำลังใจเขาค่ะท่านผู้ชมอยากเห็นยอดไลค์ขึ้นสวยๆค่ะท่านผู้ชมขึ้นสวยๆเขาก็จะได้มีกำลังใจมาลงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดจะมีสูตรเปรียบเทียบชนขึ้นมาให้เบิ่งสูตรหนึ่ง เปรียบเทียบชนนี่คือเปรียบเทียบชนอย่างก็คือมันชนตัวใดมันชนกันตัวใด สายวิ่งรูดเขาก็จะไปมองตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมา <coughs> มันก็จะเข้าที่เด่นชนเด่นค่ะ เข้าไปที่สายเด่นชนเด่น คือเด่นไปที่9กับ5 9กับ6เป็นตัวเดียวกันแอดก็จะให้ลองไปที่6แล้วก็7กับ2มันก็เข้ามันออกไปที่หลัก2เนี่ยหลัก2เนี่ยไปที่62เนาะแม่นบ่ค่ะ126ค่ะ12612626ก็คือ92ในสายเด่นก็คือ92แต่ว่าเขาก็กลับหัวเป็น62ค่ะท่านผู้ชมนี่คือสายเด่น เด่นชนเด่นค่ะ สายเด่นชนเด่น ส่วนงวดนี้ค่ะงวดนี้ก็คือเมื่อวันที่25ก็คือมื้อนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมวันที่25วันพุธเด้อค่ะมื้อนี้วันพุธวันพุธที่25เขาก็จะมาเบิ่งกันค่ะว่าสายเด่นมันมาตัวใดเนาะ สำหรับสายเด่นค่ะ สายเด่นก่อนจะเบิ่งสายเด่นเบิ่งสูตร เบิ่งสูตรก่อนค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้ แอดก็เพิ่งนำเสนอเป็นงวดนี้แล้วก็บ่แม่นใช้งานงวดแรกค่ะคือเฮาใส่มาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ขึ้นแอดนี่บ่ได้ขึ้นค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ใส่มาเรื่อยๆก็เบิ่งวันที่ค่ะวันที่เบิ่งวันที่ เบิ่งวันที่มันชนกันตัวใดสูตรที่20และสูตรที่22ค่ะ งวดนี้วันที่25ค่ะวันที่25มื้อนี้วันที่25วันที่25สูตรนี้ได้4กับ2สูตรนี้ได้3กับ4ค่ะ สูตรนี้ได้3กับ4สูตรนี้ได้3กับ2มันชนกันที่3ค่ะ ชนกันที่3แต่ว่าส่วนมากแล้วมาบน ส่วนมากแล้วมาบนค่ะ ชนกันที่3แต่ว่ามีความสามารถกอดคอกันได้นะค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นบ่ บ้องสถิติเลยอาจจะเป็น4 2 4 3 3 3 3แล้วก็3 2แบบนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือสูตรเทียบชนก็คือเขามาชนกันของเขาแล้วก็มาเขามาจับ ในสูตรเด่นของเขาคือมันเด่นไปที่ สายบนกันล่างเด่นไปที่8กับ3 8กับ3แอดก็เลยให้เด่นไปที่3เด่นไปที่3อันนี้คือตามสูตรของเขาค่ะแต่ว่าตัวที่บ่เด่นเนี่ยบางครั้งมันก็มาได้คือกันค่ะมาได้คือกัน8กับ3แอดเด่นไปที่3แต่ว่าถ้าสายเบิ้ลมื้อนี้น่ะถ้าสายเบิ้ลมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมจะเบิ้ลที่33แล้วก็88แต่ว่าแอดคิดว่าจะบ่เบิ้ลดอกค่ะเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันจะข้ามมือหนึ่ง จะข้ามมือหนึ่งเราจะเบิ้ลถ้าจะเบิ้ลจะเป็นวันศุกร์แอดคิดว่าหรือว่ายังไง <laughs> ถ้าชอบก็หยิบจับได้ค่ะ <laughs> สำหรับสายล่างค่ะสายล่าง สายล่างกันบนค่ะสายล่างกันบนเด่นมาที่1กับ0 0กับ1คือมันชนไปที่0ชนไปที่0กะมองไปที่0ได้ค่ะสายวิ่งสายรูดเนาะก็มีความสามารถกอดคอกันมาได้นะคะเป็น0 1แบบนี้ได้ค่ะ <coughs> แต่ว่าถ้าเป็นเด่นชนเด่นมื้อนี้ค่ะถ้าเด่นชนเด่นวันนี้ค่ะ ถ้าเด่นชนเด่นจะเป็นที่30แล้วก็31 80 81กันที่83แล้วก็01ค่ะอันนี้ถ้าเป็นเด่นชนเด่นนะคะถ้าเป็นเด่นชนเด่นของวันที่25ก็คือมื้อนี้ค่ะ มีหลายสร้อยค่ะท่านใดอยากได้แบบใดตรงจิตตรงใจแบบใดจะค่อยหยิบจับเอาค่ะท่านผู้ชมว่าแอดก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเนาะ สายตารางค่ะสายตารางงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะแล้วก็เดินมา5-6 มื้อแล้วค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มาหลุดค่ะ มื้อนี้วันที่25มื้อนี้ก็จะเป็นผ่านหรือบ่ผ่านก็พิจารณาเบิ่งค่ะ6 7 8 2 3 4 6 7 8 2 3 4อันนี้สำหรับสายตารางในตารางเด่นไปที่7กับ8แล้วก็7บนแล้วก็8บนค่ะท่านผู้ชมมักใดหรือว่ามัก3ตามสูตรนั่นก็หยิบจับได้ค่ะ ถ้ามักแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวเราขัดแป๊บหนึ่ง พอไหว ขึ้นเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าชอบที่3ก็เอา3บนได้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตามตารางเขาคือเด่นไปที่7และก็8ค่ะ อันนี้ก็คือสายแนวทางสายตารางเนาะ ส่วนสายจับคู่ค่ะสายจับคู่ สายจับคู่1กับ0ค่ะ ล่างกันบนเด่นไปที่1กับ0 1จับยัง1ก็เป็น15 16 17ค่ะ15 16 17แอดวงกลมไปที่116แต่ว่าก็อย่าลืมเป็น19ค่ะอย่าลืมเป็น19หลัก0ก็จะเป็นที่50 60 70การระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกัน วงกลมไปที่50ค่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ การจับคู่เนี่ยของแอดหลุดไป2วันแล้วแอดก็อยากให้มองก่อนนะคะท่านผู้ชมอยากให้มองสะก่อน อันมันตรงกับของตนเองสูตรของตนเองนะจะค่อยหยิบจับเอาค่ะท่านผู้ชมบอกเสมอค่ะท่านผู้ชมบอกเสมอเลย ว่าชอบจะค่อยหยิบจับค่ะท่านผู้ชมถ้าเขาบ่ชอบเขากับว่าได้หยิบก็ได้ค่ะท่านผู้ชม สำหรับ สายบนกันล่างค่ะ สายบนกันล่างได้7 นาทีได้6 นาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ สายบนกันล่างค่ะ เด่นไปที่8กับ3 8กับ3หลัก8หลัก8จับคู่ไปที่8 8 4มันบ่ค่ะ8 4 8 7 8 2 8 4 8 7 8 2แอดวงกลมไปที่8 4หลัก3ไปที่32 34 37แอดวงกลมไป2หางก็คือประมาณเด่นไปที่3เนาะเอาวงกลมไป2หางคือ32มันบ่ค่ะ32กับ37ค่ะ ถ้าเบิ้ลมื้อนี้ ถ้าเบิ้ลถ้าว่าเป็นเป่าบางคนอาจจะบ่รู้เรื่องเนาะว่าเป่ามันเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้าเบิ้ลมื้อนี้ก็จะเป็นที่88แล้วก็33 88แล้วก็33อันนี้ก็คือสายจับคู่ค่ะ แต่ว่าถ้าสายงบน้อยค่ะ สายงบน้อยเขาก็มองที่วง มันที่วงมีตัวไหนมี84 32แล้วก็37แล้วก็มี อยู่ที่หลัก16แล้วก็50ค่ะ16แล้วก็50อันนี้ก็คือสายงบน้อยค่ะ สายงบน้อยก็อยู่ที่วงค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความฝันค่ะ ถ้าเป็นความฝันนี่ก็บ่ฝันเมื่อคืนนี้บ่ฝัน เมื่อคืนนี้บ่ฝันเพราะว่า เมื่อคืนวานนี้ฝันค่ะ เมื่อคืนวานนี้ฝันแล้ว เมื่อคืนวานนี้ก็ฝันว่าเพิ่นเอาเนื้อมาให้ เอาเนื้อมาให้ลุงแหละ มาให้ว่าเพิ่นสิมาเก็บเงินที่หลัง เพิ่นจะมาเก็บเงินที่หลัง แต่ว่าเงินที่เพิ่นสิมาเก็บเนี่ย เพิ่นเขียนใส่ถุงปุ๋ยไว้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเขียนใส่ถุงปุ๋ยไว้ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม ก็คือที่370 370สำหรับ แนวทางสายฝันเมื่อวานนี่เพราะว่ามื้อนี้บ่ฝัน แต่ว่าท่านใดอยากเอาไปกินตำลาวก็ไปก่อน แต่ว่าแอดมั่นใจว่ามันจะไป รัฐบาลไทย แอดคิดว่ามันจะไปรัฐบาลไทย เนาะท่านใดที่ชอบว่าจะไปกินตำลาวก็370ค่ะสำหรับความฝัน แต่ว่าท่านใดที่มักสูตรตัวใดตรงจิตตรงใจจะค่อยหยิบจับเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางแอดก็บ่รู้ได้กันค่ะว่าตัวไหนมันจะออกตัวไหนมันจะออก แต่ว่าบางคอมเมนต์มาบอกว่าสุดแรงเลยค่ะท่านผู้ชมสุดแรงเลย <laughs> ก็แอดก็นำเสนอบอกย้ำอยู่เสมอว่าชอบจะค่อยหยิบจับเอา ตรงจิตตรงใจยังไงค่อยเอาค่ะท่านผู้ชมบางครั้งเขาเอาไปบัดทุกตัวแล้วก็บ่ถือกับมีค่ะ จังใดก็ขอให้มันมาในแห้งปังๆสำหรับส้มตำลาว2 ทุ่มครึ่งค่ะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะ เพราะว่า เพื่อเป็นกำลังใจเขาและกับทีมงานของเขาค่ะท่านผู้ชม มันมาในแห้งปังๆทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ